สิวานแหครับ
ให้แน่ก็ดีกันล่ะ
นี่เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
มันวาดอยู่หันมันแม่นบ่ล่ะพ่อเอ้ย
อิหยัง
บ่มีแต่ไม้บ่อยู่หันน่ะ
จักแล้ว
วาดก็คือบ่ถาม
ตู้หลายครับพี่น้องเมืองผลงานครับ ผลงานวันนี้ เดี๋ยวไปก้อยสู้กินครับ
เห็นไหมได้ตัวใหญ่จัง
นี่อยู่ในถังกัน สวัสดีครับเจ้ากับช่องโฮมฮัก Channel ครับ วันนี้พาทีมงานมาเอาปลาไปก้อยครับพี่น้อง นี่สาข้างหลังนี่ครับ ตาเลี้ยงปลาตะเพียนครับ วันนี้มาใส่มองครับผม วานแหเบิ้งดำ เอาไปก้อยสู่ทีมงานกินแซ่บๆเดี๋ยวให้เบิ้งปลาครับ
เสียงอย่างอีดอีดอยู่ เสียงหมู
ปลาว่าท่านใหญ่หรอกครับปลาตะเพียน อ๋อตะเลี้ยงประมาณ นี่แหละ นี่ตัวซ้ำนี่แหละครับ
ดีจ้า ทีมงานโฮมฮักเนาะจ้าเมื่อนี้สิพามารีวิวหนองปลาเด้อจ้า มาเบิงมาลุ้นน้ำกันเด้อว่าสิถือกหน่อยถือกหลาย สิได้กินแลงบ่เนาะเบิงเด้อ มันหมานเด้อพ่อใหญ่ มาลุ้นเด้อจ้าอุ้ยติดแล้วคุณ
ถึกแล้วลุงถึกแล้ว
คุณอุ้ยติดแล้ว ปลาติดแล้วดิ้นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ข้าด่างหยุ่งอยู่กำลังปลดด่างอยู่
สิวานแหครับ
ให้แน่ก็ดีกันล่ะ
นี่เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
มันวาดอยู่หันมันแม่นบ่ล่ะพ่อเอ้ย
อิหยัง
บ่มีแต่ไม้บ่อยู่หันน่ะ
จักแล้ว
วาดก็คือบ่ถาม
กำลังสิ กู้ด่างแล้วครับ กู้มอง ต้องปลาตะเพียน
กูมองกูมอง
บ่เห็นดอกคุณไปทางทางฝุ่นพ่อใหญ่ แม่เสียม
นี่ครับป่าใส่ด่างใส่มอง นี่มันไกลๆ นี่ เสียนพ่นครับเสียนพ่น เอาปลาไปลาบด้วยครับมื้อนี้
ดังไม่หยุ่งมันพ่อเล่นดังมันหยุ่งกว่า
เรียบร้อย
หลายอย่างแล้วก็คิดหลายแล้วแย่
ผลงานจ้ะ ปลา ปลาสดๆใหม่ๆจากหนอง
โอ้หลายครับพี่น้องเมืองผลงานครับ ผลงานวันนี้ เดี๋ยวไปก้อยสู้กินครับ
นั่นแหละได้ตัวใหญ่จังซั่น
นี่อยู่ในถังกัน
ตัวนี้มัน ง่ายตัวมันบ่ได้
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
เกี่ยวหยังเอ๋
ปุ่น
โอ้ยดินดืดๆดินดืดๆมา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 
เดี๋ยวคนเนียกันเด้อบัด
ปลดปลาปลดปลาไปก้อย
ปลาไปก้อยครับพี่น้อง
ปลดปลาไปก้อยปลดปลาไปก้อยเพีย เยอะแยะ
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้สักก่อนครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ